สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ก็เข้าสู่ช่อง YouTube ของหนุ่มลำชีเมืองมหานะครับ บรรยากาศตอนเช้าที่สถานีวิทยุลำชีเรดิโอ คลื่น FM 92.75 เมกะเฮิรตซ์ คลื่นวิทยุธุรกิจข่าวสารสาระบันเทิง 020628200 085 1409008 นะครับ จังหวัดสมุทรปราการนะครับ วันนี้ก็ได้บรรยากาศภาพเก็บภาพถ่ายนะครับ บรรยากาศตอนเช้าๆ อากาศลมแรงๆ เย็นสบายสบาย มีเสียงนกเสียงกา อยู่บนสถานี 92.75 ลำชีเรดิโอ จังหวัดสมุทรปราการ ได้บรรยากาศทำกับข้าวสำหรับวันนี้นะครับ มาทำกับข้าว ตำแจ่วกับข้าวนะครับ บรรยากาศหลังห้องส่งสถานีวันนี้ก็ได้คั่วหมูละนะครับ วันนี้เนี่ยเดือดเดือดสุกกันแล้วล่ะนะครับ เดี๋ยวก็จะปิดกินข้าวกันแล้วนะครับ สำหรับบรรยากาศวันนี้ได้หมูมาคั่วใส่ผักชีลาวนะ ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะไปกินตอนเช้านี่แหละนะครับ กับข้าวที่จะกินตอนเช้าก็มาถ่ายบรรยากาศนะครับ ให้ดูชมบนตึกชั้น 5 สถานีของเรานะครับ อยู่ตรงนี้ออกอากาศกันทุกวันนะครับ ไม่มีเว้นวันหยุดนะครับ วันหยุดไหนๆ ก็ไม่เคยหยุดนะครับ ออกอากาศให้คุณผู้ชมทางบ้านฟัง แล้วก็ทางวิทยุออนไลน์ได้ฟังกันนะครับ www.lamchiradio.com แล้วก็แอปฟังเพลินนะครับ แอปฟังเพลิน กดเข้าไปใน Google นั่นแหละนะครับ พิมพ์เข้าไปใน Google ก็กดเข้าไปอีกครั้งหนึ่ง ก็จะเห็น www.lamchiradio.com วิทยุลำชีเรดิโอสมุทรปราการ 92.75 กดเข้าไปเลยนะครับ ก่อนเช้าก็จะมาถ่ายบรรยากาศให้ชมกันนะครับ เป็นระยะระยะละนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศห้องส่งทางสถานีของเรานะครับ อยู่ตึกชั้น 5 นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ บรรยากาศทุกฝั่งนะครับ ที่เรามาถ่ายทำบรรยากาศให้ชมกันนะครับ ทางสมุทรปราการ บรรยากาศดีนะครับ วันนี้เนี่ยนะครับ ใกล้จะปีใหม่กันแล้วนะครับ อีกไม่กี่วันก็จะพุทธศักราชใหม่ 2565 กำลังจะมาเยือน กำลังจะเริ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ 2564 ก็จะผ่านพ้นกันไป สิ่งไหนไม่ดีนะครับ สิ่งไหนไม่ดีทำแล้วไม่เจริญนะ ไม่นะครับ ไม่เจริญไม่คืบหน้าก็เอาทิ้งไว้นะครับ ในปีนี้นะครับ หาสิ่งดีๆ หาสิ่งใหม่ๆ ทำนะครับ เพื่ออนาคตของเราของครอบครัวนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ขอให้พี่น้องแฟนเพลงแฟนข่าวของหนุ่มลำชีเมืองมหาก็มีความสุขความเจริญในปีใหม่นะครับ สุขภาพแข็งแรงร่ำๆ รวยๆ คิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมาดปรารถนานะครับ สำหรับปีนี้นะครับ เดี๋ยวก็ไปเจอกันในปีหน้านั่นแหละนะครับ เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้นะครับ ทำคลิปต่อๆ ไปมาให้ชมลงช่อง YouTube หนุ่มลำชีเมืองมหา พิมพ์เข้าไปช่อง YouTube นั่นแหละนะ พิมพ์คำว่าหนุ่มลำชีเมืองมหานะครับ ก็จะมีคลิปต่างๆ คลิปเพลินๆ มาให้ชมกันนะครับ ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วย สำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวไปนะครับ รับประทานสุกแล้วนะครับ คั่วหมูอ่อมหมูวันนี้นะครับ เดี๋ยวไป นี่ก็ผักก็ปลูกเองละนะครับ ตรงนี้นะปลูกเอง ทำกินเองแหละนะครับ อยู่คนเดียวทำไงได้ <laughs> ต้องสู้ต่อไป สำหรับในคลิปนี้นะครับ ลาบรรยากาศนะครับ ของบึงเจ้าสมุทรไปก่อนนะครับ ติดกับสถานีของเรานี่แหละนะครับ สำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ